คุณฟังคำผมไว้นะ พระเอกคิ้วทรงนี้เอวดีทุกคนอยากให้รักเดี๋ยวจัดให้
อยาก
เป็นเรื่องราวของอุราคาวะชิโนบุ พนักงานทั่วไปในบริษัทแห่งหนึ่งมนุษย์ที่แต่งตัวเฉมเชย
เป็น
ท่าทางเฉื่อยชา ตัวตนจืดจางจนสามารถหายไปจากสายตาทุกคนได้โดยที่ไม่มีใครสังเกต เขาเลยได้ฉายาว่านินจา แต่นั่นเป็นเพียงโฉมหน้าหนึ่งของเขาในตอนกลางคืน
เพราะใน
ชิโนบุก็จะกลายร่างเป็นหนุ่มฮอตและมักจะไปที่บาร์ประจำของตัวเองเพื่อหาชายหนุ่มที่ถูกใจคือเหตุผลที่เขาพยายามทำตัวจืดจางในที่ทำงาน
และนั่น
เพราะว่าเขาไม่ได้ชอบผู้หญิง และรู้ด้วยว่าหน้าตาของเขาจะทำให้ผู้หญิงเข้าหาเขาไม่หยุด แต่ในตอนนี้คนที่ถูกผู้หญิงเข้าหาไม่หยุดในบริษัท คือโอโมเทยะฮิคารุ หัวกะทิจากฝ่ายขายที่ได้ฉายาว่าเป็นเจ้าชายของบริษัทคนที่ห่วงภาพลักษณ์และโหยหาการยอมรับมากคนหนึ่งเขาได้ไปสะดุดกับบทความเรื่องผู้ชายที่ผู้ชายด้วยกันยังต้องยอมสยบ
เป็น จนเขา
ก็เลยเกิดความรู้สึกอยากเช็คเรตติ้งตัวเองกับฝั่งผู้ชายขึ้นมาว่าจะแบบเนื้อหอมเท่าฝั่งผู้หญิงหรือเปล่าสถานที่ที่เขาไปลองเช็คเรตติ้งก็ดันเป็นบาร์ประจำของชิโนบุด้วย
และสถาน
ซึ่งแน่นอนว่าฮิคารุเนี่ยจำชิโนบุไม่ได้ชิโนบุนี่ก็คือหลบหน้าเขาเต็มที่เพราะกลัวโดนจำได้
ส่วน
แต่ด้วยความที่เขาเป็นหนุ่มฮอตเบอร์หนึ่งของบาร์ฮิคารุก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนคนนี้สนใจเขาก็คือแบบ mission complete ละทำให้ฮิคารุเนี่ยแวะมาที่ร้านเป็นประจำจนชิโนบุเริ่มทนไม่ไหวก็แบบมาจัดให้ก็ได้ อย่างน้อยก็จะได้กุมจุดอ่อนของผู้ชายคนนี้เอาไว้ใจจะหลอกปั่นหัวเขาแล้วทิ้ง
ตั้งใจ
แต่ยังไม่ทันจะได้ขึ้นอย่างหงก็ลงอย่างเองซะละ ส่วนคุณฮิคารุนายเอกของเราก็คือมีความมั่นใจในหน้าตาของตัวเองมาก แต่ต้องการการยอมรับอยู่ตลอดเวลาพร้อมกับคติประจำใจเสียตัวไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ไปเข้าทางคุณพระเอกเขาอีก
มา ก็ดัน
คือสองคนนี้เคมีมันเข้ากันมาก คือมันไม่ถึงกับ enemies to lovers มันมีความเป็นแบบคนที่หมั่นไส้คนที่ไม่ถูกชะตาในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่พอได้มารู้จักกันจริง ๆรู้สึกว่ามีหลาย
ก็รู้สึก
ๆ อย่างของคนคนนี้ที่ทำให้เขารู้สึกดี ถึงวิธีการทำความรู้จักมันจะผิดขั้นตอนไปนิดนึงก็ตาม เพราะกระทั่งว่าตัวตนที่แท้จริงของชิโนบุเป็นใคร ตอนแรกคุณฮิคารุก็ยังไม่รู้ เราเล่ม2อ่ะมันคือการเรียนรู้กันและกันที่มากขึ้น ได้เข้าใจพื้นฐานความคิด นิสัย แล้วก็การตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างของตัวละครมากขึ้นตัวเอกทั้งสองคนที่ได้เริ่มทำความเข้าใจนิสัยของกันและกัน
ทั้ง
แล้วก็คนอ่านที่ได้เริ่มทำความเข้าใจทั้งสองคน คือเป็นเล่มแห่งการออกเดท การเสริมสร้างรากฐานความสัมพันธ์ แต่ใดๆสิ่งที่โดดเด่นมากในทั้งสองเล่มก็คือนั่นแหละค่ะความเอวดีของพระเอกเลยว่าลายเส้นสวยตาแตก
บอก
anatomy เลิศพล็อตสนุกเคมีดี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะบอกก็คือตอนพิเศษในเซต limited คือไฟลุกมากเวอร์ คือเรารู้สึกว่าของแถมในเซต limited ของเรื่องเนี้ยมันก็ดูเยอะกว่าเรื่องอื่นๆอยู่แล้ว แต่พอได้อ่านข้างในก็คือ คือปกติเป็นคนที่ชิลๆกับการเก็บเซต limited นะ แต่เรื่องนี้บอกเลยว่าควรเก็บมากๆ